จากวันที่เราแค่เพียงสบตาเมื่อได้พบเจอ ใจฉันมันหลุดลอยหายไป จะคอยนับวันเฝ้ารอให้ใจนั้นได้ไกลกันแต่ก็คงได้เพียงแอบเก็บไปฝัน ฟ้าดูไม่สดใสเหมือนดังที่เคยเป็นมา ช่วงเวลาที่เราห่างกันแสนไกล ก็ยังคิดถึง คิดถึงเธอทุกๆลมหายใจ และยังคอยเฝ้าดูจะอยู่เพื่อรักเพราะรักที่ฉันมี อาจจะเป็นเช่นขอบฟ้า ที่กว้างใหญ่ และจะคอยโอบกอดรักด้วยใจ อยู่แห่งไหนยังคิดถึง เธอ
คุณผู้หญิงครับ วันนี้ผมให้เขาทำซุปไก่ไปให้คุณสุดนะครับ
เธอเอาไปให้เขาทีนะ ฉันไม่ไป
อ้าวทำไมล่ะครับ
ฉันขี้เกียจไปทะเลาะกับเขา เอาไว้เขาหายดีก่อนค่อยไปคุยกันอีกที
แต่ผมว่าสตรอเบอรี่ก็คงไม่มายุ่งกับคุณสุดนั่นนะครับเพราะดูท่าทางทางพ่อก็คงไม่ยอมเหมือนกันครับ
ขอให้มันจริงเถอะ เพราะถ้าผู้หญิงบอกว่าเลิกจริงเนี่ย ตาสุดก็ไปยื้อยุดอะไรเขาไม่ได้
สวัสดีครับ ครับสักครู่นะครับ ทางโรงพยาบาลโทรมาครับ
ฮัลโหล
คุณเพชรเหรอครับ ให้รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ
ทำไมคะ ตาสุดเป็นอะไรคะพี่หมอ
มีเรื่องสำคัญมากนะครับ อย่าเพิ่งคุยตอนนี้เลยให้รีบมาด่วนเลยนะครับ
ค่ะค่ะฉันจะรีบไปค่ะ
มีอะไรเหรอครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพี่หมอบอกให้รีบไปโรงพยาบาล เร็วอาเธอร์บอกคนเอารถออก
ครับ
เร็วสีเมืองไป
ส่งไปที่แลบตรวจด่วนเลยนะผมต้องการทราบผลเร็วที่สุด ผมว่าเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะครับคุณเพน เชิญครับ
มีอะไรเหรอคะพี่หมอ ตาสุดเป็นอะไรคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณเพน คืออาการโดยรวมของในสุดที่โดนยิงเนี่ยทุกอย่างดีขึ้น
เรื่องสำคัญที่พี่หมอว่าหมายถึงเรื่อง
คือตอนนี้ทางเราเนี่ยตรวจพบว่าเม็ดเลือดขาวของในสุดมีปัญหา
หมายความว่า
คือผมจะพูดง่ายๆนะครับ ผมกำลังตรวจเช็คดูว่าในสุดเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว
อะไรนะ มะเร็งในเม็ดเลือดขาว พี่หมอพูดอะไร
คุณเพนครับคุณเพนใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับผมแค่บอกว่าตอนนี้เราแค่สันนิษฐานเท่านั้นนะครับผมก็กำลังส่งเลือดไปตรวจที่แลบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เราจะรู้เมื่อไหร่คะว่าตาสุดเป็นอะไร
คือผมส่งเลือดไปตรวจที่กรุงเทพนะครับอาจจะช้านิดนึงอย่างเร็วที่สุดก็2 วันนะครับ
ทุก2 วัน แล้วมัน อันตรายไหมคะ
คุณเพนครับ ถ้าเป็นลูคีเมียจริงๆเนี่ย มันก็อันตรายมากครับ
แต่เรามีทางรักษาใช่ไหมคะพี่หมอ
มันก็มีนะครับ แต่ผมไม่รับประกันว่ามันจะหาย คนส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ย 90% มักจะไม่รอด แล้วก็ไม่หาย
หมายความว่า รู้ไหมว่าสุดจะตาย
ตอนนี้ คุณเพนอย่าตกใจมากเลยนะครับคือตาสุดอาจจะไม่เป็นอะไรมากก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นโรคแทรกซ้อนอย่างอื่น คือที่ผมให้คุณเพนรีบมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะบอกให้ทราบในรายละเอียดไว้ก่อน
แต่สุดก็รู้หรือเปล่าเขา ว่าเขา
ยังครับยัง ผมยังไม่ได้บอกให้ตาสุดรู้ เพราะกลัวว่าเขาจะหมดกำลังใจ ผมเข้าไปดูตาสุดก่อนนะครับ
ใจ รู้สึกอุ่น อยู่ร่วมกัน รวมความฝันรวมผ่าน คืนและวัน เมื่อมีฉันมีเธอ สร้างความรักอบอุ่นในหัวใจ
สตรอเบอรี่ โทรศัพท์ดังนะลูก
ฮัลโหล
สตรอเบอรี่เหรอ
คุณสุด
ใช่ ฉันเองอ่ะ
คุณเป็นไงบ้าง
เออ ผมดีขึ้นมากแล้วครับ แล้ว นี่ ทำไมคุณไม่มีเยี่ยมผมบ้างเลยอ่ะ คุณยังไม่หายโกรธผมอีกเหรอ ผมขอโทษนะ
ฉันไม่ได้โกรธคุณ
นี่ คุณไม่โกรธผมแล้วทำไมคุณไม่มีเยี่ยมผมบ้างเลยอะครับ นี่ ผมคิดถึงคุณมากเลยนะ นี่ รู้หรือเปล่าว่า ผมตื่นมาเนี่ยคนแรกที่ผมคิดถึงเนี่ยก็คือคุณเลยนะ มาเยี่ยมผมเถอะนะครับ
ฉันไปไม่ได้อะ
เอ้า ทำไมอะครับ นี่ ไม่รักผมแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ คุณพักผ่อนเถอะนะ ไว้หายดีแล้วเราค่อยคุยกัน
เดี๋ยวดิสตรอเบอรี่นี่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอะ
ฉันงานยุ่งมากอะ แค่นี้นะ
เพราะว่าลูกทำถูกแล้วล่ะ สักวันหนึ่งอะทุกอย่างมันก็จะดีเอง
คุณสุด ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
สุด ร้องไห้ทำไมลูก เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมไม่ได้เจ็บตรงไหนครับ
แล้วร้องไห้ทำไมลูก บอกแม่สิ
ผมเพียงแต่คิดว่า ทำไมสตรอเบอรี่ถึงได้ใจร้ายกับผมขนาดนี้ครับ
ทำไมล่ะลูก
ทำไมเขาถึงไม่มาเยี่ยมผมเลยครับแม่ มันคงเป็นอย่างที่แม่บอกครับ ว่าจริงๆแล้ว เขาไม่รักผมอะ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยนะลูกนะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่มาเยี่ยมผมอะครับแม่ ผมโทรไปหาเขาเขาก็ไม่รับสาย เขาไม่คุยกับผมอะ